สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับปายในกินิสตาปายอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะปายก็จะมีผลิตภัณฑ์มาแนะนำสำหรับใครที่มีปัญหาผิวหมองคล้ำทั้งผิวกายนะคะ แล้วก็ผิวหน้านะ ซึ่งทาครีมบำรุงยังไงก็ไม่กระจ่างใสเนี่ยปายมีเคล็ดลับที่เคยฟังมาจากผู้เชี่ยวชาญทางด้านผิวค่ะ คือเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราควรที่จะสครับผิวหรือว่าผลัดเซลล์ผิวเนี่ยอย่างน้อยอาทิตย์ละ 1-2 ครั้งเป็นประจำนะคะ เพื่อช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกไปนะคะ ทีนี้เวลาที่เราทาครีมบำรุงเนี่ยเขาก็จะซึมลงสู่ผิว แล้วก็ผิวเนี่ยก็จะได้รับสารสกัดนั้นๆ ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะคะ โดยตัวเนื้อของผลิตภัณฑ์ขัดผิวเนี่ยก็ควรที่จะมีเนื้อสัมผัสที่ไม่ทำลายผิว อย่างตัวที่ปายใช้อยู่แล้วก็รู้สึกว่าชอบก็จะเป็นตัวนี้เลยกับ Simathip นะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นครีมมะขามขัดผิวผสมน้ำผึ้งนะคะ ถ้าสมมติใครที่ชอบผลิตภัณฑ์แนวธรรมชาติอะไรเงี้ย พวกสารสกัดธรรมชาติเนี่ยก็น่าจะชอบตัวนี้เหมือนปายค่ะ ตัวนี้นะเขาก็จะมีส่วนผสมของมะขามเข้มข้นทำให้ผิวใสค่ะ แล้วก็มีส่วนผสมของน้ำผึ้งนะคะ ช่วยให้ผิวเนียนนุ่มค่ะ แล้วก็ยังมีว่านหางจระเข้นะคะ ขมิ้น น้ำปูนใส แล้วก็นมสดค่ะ ซึ่งเนื้อสครับเนี่ยจะบอกว่าเนียนมากๆ เวลาที่เราทาลงไปบนผิวแล้วก็ขัดวนเบาๆเนี่ย ไม่รู้สึกสากหยาบหรือว่าเจ็บผิวเลยค่ะ เวลาที่ขัดไปครั้งแรกนะคะ ก็รู้สึกถึงความกระจ่างใส และที่สำคัญก็คือผิวนุ่มมากๆค่ะ วิธีใช้ก็คือไม่ยากเลยนะคะ ปายก็จะใช้ตอนที่ระหว่างอาบน้ำในตอนเย็นนะคะ ถ้าสมมุติว่าใครมีเวลานะคะ ปายก็จะแนะนำให้พอกทิ้งไว้นะคะ สัก 15 นาทีแล้วค่อยล้างออก ก็จะเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนแล้วก็รวดเร็วขึ้นค่ะ จะเห็นถึงความกระจ่างใสของผิวนะ แล้วที่สำคัญก็คือจะเห็นถึงความนุ่มชุ่มชื้นด้วยล่ะค่ะ ตัวนี้นะคะสามารถใช้ได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายเลยนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ขัดผิวตัวหนึ่งที่ปายใช้บ่อยมากๆ แล้วก็แบบเราใช้กับหน้าด้วยสำหรับใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ Simathip ตัวนี้นะคะ สามารถสั่งได้ผ่านทาง Shopee นะคะ ซึ่งปายจะลงลิงก์ใน description ข้างล่างนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆติดตามกินิสตาปายไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ